กำลังเรียกอยู่ก็ปิดเจ็ดมา
โดยมีคุณพ่อเจ้าคณะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
มาเห็นกิจการของคณะ Salesian เนรของเรา ในเขตเชียงใหม่นี้
จงเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือพี่น้องคริสตชนในยามขัดสน
พระองค์เสด็จออกจากที่นั่นเข้าไปในเขตเมืองไทระ
พี่น้อง Salesian บรรดา อัสปิรันก็บรรดาเนนของเรานะครับซึ่งอนาคตก็ จะเป็นกำลัง บอกคุณพ่อที่นี่เหมาะสมมากเลยให้ชื่อว่าดอนบอสโก Coffee Shop ลองทายซิว่า พ่อบอสโกเขียนจดหมาย กี่ฉบับไม่ได้ตอบจริงนะให้เดาที่รวบรวมได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับ
อาศัยความพยายามของทุกคน จะก่อให้เกิดความรักสมัครสมานขึ้น
ในบรรยากาศครอบครัวและสามารถสร้างชีวิตหมู่คณะภายในแขวงนี้อย่างดี ร่วมจารึกถึงพระเจ้า
จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด โปรดทรงพระสิริมงคลกับพระคริสตเจ้าตลอดนิรันดร
เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
เรา รู้ว่าเป็นวันแขวงเป็นวันที่มีความสำคัญของคณะ Salesian นะในเชียงใหม่คนที่ นะมีโอกาสน้อยกว่าในสังคมเหมือนกับความต้องการของผู้ใหญ่แล้วก็มาดำเนินการ
วันนี้ปากยอรำกระทบไม้ครับ ยืนตรงเป๊ะเลยครับ ถ่ายภาพรับภาพพ่อเสือพรัตน์ครับเขาเรียกขึ้นเลยครับ
อ๋อผมว่าจะพาคุณพ่อยรัตแกไปขึ้นรถไฟฟ้าหน่อยนะครับ
นี่คุณเป็นใครกันน่ะ แล้วมาทำอะไรที่นี่
ก็เรื่องที่คุณพ่อทำให้กิจการของคณะของเรา
พ่อก็จะบอกให้ลูกฟัง
คุณพ่อบอสโกให้คุณพ่อบัวแต่งชุดสามเณร
ได้เลยครับได้เลยครับพ่อผู้มุ่งมั่นช่วยวิญญาณ
ตามมาด้วยครับ นะผมพูด
วันนี้นะครับรายการ ชอบมากแหมเพลงไพเราะมากนะครับนะครับน่าจะเผยแพร่ไปทั่วโลกเลย นักเรียนของเราเด็กของเราให้แข็งแรง วันนี้ภาษาซึ่งจะลุกเป็นไฟจะบอกให้รู้เพราะไฟจะทดสอบว่าผลงานนั้นเป็นอย่างไรสวัสดีบรรดาพี่น้อง เพื่อให้เกียรติพระนามของพระเจ้า
เพื่อบิดามารดาและญาติพี่น้องของเราทุกคนขอพระเจ้าผู้ทรงพระทัยดีทรงอวยพระพรชีวิต
ขอพระองค์ทรงคุ้มครองผู้ที่อาศัยในสถานที่นี้ทุกคน One two three
ปรบมือ ไป ไป ต่อไปสีส้ม พอแล้วครับหนึ่งสองหัวทนให้ให้ตั้งชื่อกลุ่มเลยไหม
อ่าเดี๋ยวต้องโอเค
มีชื่อเสียงในการนำเกมเกมนี้มาก
อาก่อนก่อนอื่นฝึกจิตก่อน อ่าแล้วเราบอกปลาเล็กนะครับต้องทำมือ ใหญ่ใหญ่นะอ้าวเอามานะครับปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ตู้เอาเก้าอี้มาหนึ่งตัวครับหนึ่งรอบ สามครั้ง ปอด ลงมา
ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า เจ็ดกรรมการกลางครับเชิญครับ โอ้โห เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสามสิบสิบเอ็ดสามสองสามสามสามสี่เราจ่ายท่านครับ สองคนนะ สามสิบห้าวินาที กลุ่มสอง
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เพิ่งออกจากไข่ครับ